ลูกน้าค่อมแชร์สตอรี่นาตาลี ลั่นถ้าได้ฉีดวัคซีนเร็วกว่านี้ ความสูญเสียคงไม่เกิด การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของตลกชื่อดังอย่างน้าค่อมชวนชื่นนะครับด้วยโรคร้ายโควิด -19 สร้างความเสียใจให้กับแฟนคลับที่รักและชื่นชอบในฝีมือการแสดงของน้าค่อมเป็นอย่างมากขณะที่ลูกสาวของน้าค่อมเองอย่างสาวไอซ์ณภัชรินทร์ที่คอยอัปเดตอาการป่วยของพ่ออย่างต่อเนื่อง และเป็นคนแจ้งข่าวร้ายให้กับคนที่รักน้าค่อมได้รับรู้ว่า น้าค่อมจากไปอย่างสงบแล้ว ทางนี้การเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ของไอซ์ณภัชรินทร์ก็พบว่าใน IG ของเจ้าตัวนั้นได้แชร์สตอรี่จากบรรดาศิลปินนักแสดงที่เข้ามาให้กำลังใจน้าค่อมและครอบครัว และร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ โดยหนึ่งในสตอรี่ที่แชร์เป็นของนาตาลี เดวิส อดีตนักร้องชื่อดัง ที่โพสต์แสดงความเสียใจและอาลัยต่อน้าค่อมด้วยข้อความว่าเสียใจแอดน้าค่อมเป็นกำลังใจให้ไอซ์ณภัชรินทร์และครอบครัวนะคะ นอกจากแสดงความเสียใจแล้ว นาตาลีครับยังได้เขียนข้อความแสดงความคิดเห็นอีกว่า ถ้าประเทศไทยเราได้ฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงเร็วกว่านี้ ถ้าประเทศเรามีตัวเลือกวัคซีนให้ประชาชนมากกว่านี้ ถ้าประเทศเราเห็นความเป็นอยู่ของมนุษย์มากกว่าหลายๆความสูญเสียคงไม่เกิด แฮชแท็กรู้ๆกันอยู่แฮชแท็กรับไม่ได้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ